รู้จักกันทำเรียนรู้จักดู สวัสดีครับ ที่นี่ไร่รื่นรมย์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นสถานที่ที่มีหลายคนที่มาชอบมาท่องเที่ยว เพราะว่าที่นี่เราเป็นสถานที่ที่มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งสถานที่เรียนรู้ มีทั้ง กิจกรรมต่างๆ ที่ครอบครัวต่างๆ พาลูกพาหลานพาพ่อแม่มาทำกิจกรรมได้ และกินอาหารอย่างอร่อย แล้วก็เพื่อสุขภาพและมีความสุขด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่า ดีใจครับที่มีคนที่มาจากจังหวัดอื่นนะครับ ตั้งใจที่จะมาหาผม ที่ไร่รื่นรมย์มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันนะครับ เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำจะทำงานด้วยกันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูว่า เขา รู้สึกยังไงบ้างแล้วกันนะครับ เชิญเลยครับ
วันนี้ผมได้มาไร่รื่นรมย์ ผมไม่ได้คิดเลยว่า จะได้ความรู้อะไรมากๆ ทุกอย่างที่ที่มีใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้ให้มาศึกษาที่นี่ครับ อาหารอร่อย นะครับ ทุกอย่าง เขา เน้น คุณภาพ ทุกด้านอ่ะ
วิวธรรมชาติเป็นไงครับ
อยู่อย่างธรรมชาติดีมากธรรมชาติดีมากมีเป็นสวยงาม
สวยงาม
เป็นสิ่งที่เรียนรู้ธรรมชาติได้เลยที่นี่สามารถเข้ามาเถอะครับที่ไร่รื่นรมย์ท่านจะได้อะไรอีกมากมาย อย่างที่คุณไม่เคยคิดที่จะได้มา
ครับท่านนะครับ
ก็วันนี้มารู้สึกโอ้โหทางเข้ามาก็แบบอันนี้นะครับรู้สึกยากลำบากเหลือเกินแต่ว่าพอมาถึงที่นี่ก็รู้สึกดีใจครับก็ได้เรียนรู้อย่างหลายอย่างแล้วก็รวมถึงอาหารรวมถึงเจ้าของของที่นี่ด้วยคุณวิรชัยเขาสอนอะไรหลายอย่างซึ่งเป็นประโยชน์กับชีวิตมากครับอยากเชิญหลายๆท่านที่ไม่เคยมาได้แวะมาครับผม
ครับ ก็สวัสดีครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าครอบครัวใดก็ตาม หรือเพื่อนๆที่สูงอายุหรือรวมตัวกันที่จะมาเที่ยวมาทำกิจกรรม มาพักผ่อนมามาตั้งแคมป์ที่นี่ก็ได้นั่นนะครับ เพราะที่นี่เรามีสิ่งดีๆหลายอย่างที่จะทำให้ท่าน ลื่นลมกับธรรมชาติ และมีความสุขกลับไป และแบ่งความสุขเหล่านั้นให้แก่ เพราะนั้นท่านใดสนใจที่จะมาไร่รื่นรมย์ หรืออยากติดตามก็ได้ดูใน Facebook ของไร่รื่นรมย์ หรือดูใน YouTube นะครับทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยคำว่าไร่รื่นรมย์ แล้วพบกันเมื่อถึงเวลานะครับ แล้วเจอกันนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ